สวัสดีครับผมนายตะวัน อรรฐาเมศร์รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งศูนย์สี่แปด นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการวิเคราะห์ชิ้นงานนะครับ เพื่อหาส่วนที่มันซ้อนทับกันนะครับ เริ่มจากไปที่ Tool นะครับ แล้วก็ Interference นะครับ แล้วก็ Calculate นะครับ ให้เรา ignore ส่วนอื่นๆไปครับ มันจะมีหลายส่วนมากครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อยางหรือว่าส่วนไหนก็ตามนะครับ อ่า มันจะเป็นถือว่ายังนิดน้อยครับ เมื่อเทียบกับ เราก็ ignore ไปครับ เราไม่สนใจครับ เพราะมันบางทีการประกอบชิ้นงานมันประกอบได้อยู่แล้วครับ โอเคครับ ต่อไปครับแต่สปริงครับ มันกินเข้าไปครับ ก็ติ๊กถูกครับ ที่ interference แล้วก็ไปที่ตะเกียบข้างหน้า แล้วก็สปริงนะครับ ทำการแก้ไขครับ ไปที่ helix spiral นะครับ แล้วก็ดิดนะครับ จาก เจ็ดสิบ นะครับ แก้ให้เป็น หกสิบห้า นะครับ โอเคครับ แล้วก็ติ๊กถูกครับ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งสองชิ้นครับ แล้วก็จาก edit component ครับ อ่า จะพอดีแล้วนะครับ จากนั้นครับทำอะไรต่อครับ ก็ทำการเช็คครับ จะพบว่าไม่มีแล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เสร็จเรียบร้อยครับ การวิเคราะห์ชิ้นงานครับ